Ciao a tutti! Stamattina ho scaricato un'applicazione di lingua, si chiama Lingbe. Questa applicazione di lingua è un consiglio di un'insegnante italiana su YouTube. Si chiama Learn Italian with Lucrezia. La conoscete, sono sicura. Questa applicazione di lingua Lingbe potete parlare con qualcuno italiano. Non lo so ancora, ma adesso vorrei provare a usarla. Quindi vediamo insieme. Sto aspettando. Speriamo c'è qualcuno. Buongiorno. Ciao, buongiorno. Ciao, mi senti? Ti sento molto basso.
Adesso meglio, sì.
Meglio?
Sì, è meglio, grazie. Buongiorno.
Molto bene, complimenti. Molto bene, complimenti.
Grazie, ma vorrei usare sempre, praticare sempre l'italiano
Certo, certo.
per non dimenticare.
Più lo pratichi e più lo impari.
Sì. Perché sono una casalinga e nel mio paesino <laughs> non ci sono, non comunico sempre con italiano.
Sei insegnante?
No, perché?
No, vorrei capire che nel questa applicazione ci sono solo
Io voglio, diciamo, mantenere attivo l'inglese.
Così via, la gente vuole fare pratica, ma non siamo insegnanti, nessuno di noi.
Sì, ho capito. Bene, bene.
Sì, bella esperienza.
Ah, <laughs> continuare a parlare anche con altre persone per migliorarti.
Sì, dopo studio un po' come questa applicazione, <laughs> come funziona.
Come funziona? È facile, è facile, non ti preoccupare.
Sì, cerco
Per parlare. <laughs> Pilotto. Ok ragazzi, io consiglio a provare questa applicazione. ทีนี้ก็แนะนำเพื่อนๆให้ลองใช้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เมื่อกี้จีนี่ก็บอกเขาบอกคนที่คุยด้วยนะคะว่าจีนี่ยังไม่รู้ว่า แอปพลิเคชันเนี้ย มันเล่นยังไง คุยอะไรยังไง แล้วทีนี้ก็ถามไปว่าเขาเป็น ครูสอนภาษาอิตาเลียนหรอ เขาบอกว่าไม่ในแอปพลิเคชันเนี้ยไม่ได้มีใครเป็นครู แต่ว่าเหมือนแบบมาเรียนภาษามาลองพูดกัน ส่วนคนที่จินนี่คุยด้วยเมื่อกี้นะ เป็นผู้หญิงเขาบอกว่า เขาจะเรียนภาษา เขาพูดเร็วนะ จินนี่ก็ฟังพอเข้าใจอะแต่เขาเข้าใจจิน <laughs> นะเขาก็บอกว่าเขาจะเรียนภาษา อังกฤษใช่ป่ะแต่ว่าเขาอะสามารถที่จะพูดภาษาสเปนได้ด้วยแล้วก็เขาเป็นอิตาเลียนใช่ไหมคะเขาก็ พูดภาษาอิตาเลียนภาษาสเปน เขาก็สามารถที่จะช่วยคนอื่นได้ด้วยที่เข้ามาคุยในแอปพลิเคชันเนี้ยถ้าแบบว่ากด call เข้าไปใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะเลือก ว่า จะคุยกับใคร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เห็นหน้านะเพราะว่าแอปมันจะเป็นแบบ อวตารเป็นรูปการ์ตูนตัวเราใช่ปะ ก็ไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันเขาก็บอกเหมือนกันว่าก็ไม่รู้จะคุยอะไรแต่ว่าช่วงแรกๆก็จะประมาณเนี้ย ทีนี้ก็สนุกดีนะเราก็บอกกับเขาไปตรงๆอะว่าเราเพิ่งฝึกภาษาอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้จินนี่ก็เลยลองถามเขาว่า ภาษาฉันเพิ่งสอบผ่าน B1 แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่าภาษาฉันถึงระดับ B1 จริงๆหรือเปล่าเขาก็บอกว่า จินนี่ พูดโอเคอะ <laughs> นะเขาก็เข้าใจจินถามอะไรไปเขาก็จินคุยอะไรกับเขาไปเขาก็ตอบกลับมาแต่ว่าเรื่องการฟังเดี๋ยวก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆเนาะเมื่อกี้จินนี่ก็บอกเขาแหละว่า จินนี่เป็นแม่บ้านนะก็ไม่ค่อยได้ใช้พูดภาษาอิตาเลียนเท่าไหร่ก็เลยอยากมาลองเล่นดูว่า ได้คุยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ ไม่มีอะไรก็อยากแนะนำให้ลองเล่นๆกันดูลองคุยกันดูนะคะแล้วก็ ให้ได้ลองคุยกับ ภาษาอิตาเลียนคุยภาษาอิตาเลียนกับ native speaker จริงๆเนาะว่ามันจะเป็นยังไงมันก็ตื่นเต้นสนุกดีแต่ว่าเราก็ได้ฝึกพูดอะเนาะคะ เราก็ต้องพยายามข้ามผ่านความกลัวอันนี้ไปนะเมื่อกี้จินนี่ก็แอบตื่นเต้นนะแต่ว่าก็ ถ้าไม่กล้าที่จะพูดถ้าไม่กล้าที่จะลองพูดก็คงไม่ได้ฝึกคงไม่สามารถพูดได้เนาะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ Alla prossima, grazie, ciao.